สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน นี่คือกระท่อม ที่สาวดำสั่งให้เขาทำมาให้นะคะ คือ ไปออกแบบให้เขาว่าเอา กว้าง2 เมตร ยาว2 เมตรค่ะ แล้วก็ให้ มุงหญ้าให้เขาไผ่หญ้าให้แบบที่แบบหนานะคะ ไผ่หญ้าแบบหนาค่ะ ไผ่หญ้าแบบหนาแล้วก็ให้มุงทีๆท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ นะคะ เพราะว่าพ่อปู่ท่านก็มี หมู่คณะมาอยู่2 รูปนะคะ ทีนี้ว่าศาลาเก่าเรานั้น มอดกินค่ะ ขากระท่อมศาลาก็ขาดไป 4-5 ต้นนะคะ แล้วข้างบน ก็มันก็บวกขึ้นไปกินหญ้าหมดเลยค่ะ อันนี้ก็คือ กระท่อมของพ่อปู่388นะคะ เนี่ยดูหญ้าจะหนาเพราะว่า ไปที่ไอ้ร้านหญ้า นะคะ ให้เขาทำให้พิเศษ คือทำหนาๆทำทีๆ มุงทีๆนะคะเนี่ยค่ะ นะคะ ทีนี้ว่า พระที่ท่านจะมาอยู่ด้วย2 รูป ก็ไม่มีกุฏิอยู่นะคะ เพราะว่ากระท่อมศาลานั้นผุพังไปแล้วนะคะ ไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่ามัน ไอ้นั่นนะคะพอปวกขึ้น แล้วมันก็มีตัวอะไรเจาะที่ขาวๆหล่นเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ เนี่ยสาวดำก็เลย ทีนี้ก็มาทำแบบนี้ให้ท่านอยู่ขอบสระก่อนนะคะ ให้อยู่ขอบสระค่ะท่านผู้ชม นะคะ ให้อยู่ขอบสระนะคะ เพราะว่าก็จะทำอย่างนี้แหละค่ะ ก็จะทำ แบบเนี้ยสามอันตั้งเรียงกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าตรงนั้นคือจะได้รื้อออกกระท่อมนะคะ กระท่อมศาลานั่นคือรื้อออกมันผุค่ะ นะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเอาดินถมแล้วก็จะยก เป็น ไว้เรามีตังค์แล้วค่อยยก รื้อออกมุงกระเบื้อง เพื่อว่าจะทำไว้เป็นที่เป็นศาลาสวดเป็นไม่ได้ทำเหมือนคล้ายๆกับวัดถ้ำนาคานั่นแหละค่ะ ไม่ได้ยกสูงนะคะ เทพื้นปูนขึ้นนะคะ เทพื้นปูนขึ้นแล้วเราก็ ทำ2 ชั้นเหมือนที่สาวดำทำเป็นพักนะคะเราก็จะได้ไอ้นั่นค่ะแล้วเราก็จะได้ มีพระประธานมีพระ ศิวลีมีรูปพ่อปู่แม่ย่าไปอยู่ที่นั่นนะคะเราจะได้ไปกราบไหว้เช้าเย็นที่นั่น แล้วก็สวดมนต์ที่นั่นนะคะ นี่เนี่ยค่ะที่สาวดำไปสั่งมา ก็คือ หนาค่ะย่าก็สั่งไปให้เขาไพให้มานะคะ ให้เขาไพให้หนาๆแล้วก็ใช้ไม้อย่างดีที่มันมอดไม่กินนะคะช่างเขาบอกว่าได้อยู่ประมาณ3-4 ปี5 ปีอะค่ะนะคะ แล้วก็ให้เอาเสา ไม้ไผ่เนี่ยเอาเสาใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะสาวน้องก็ไปสั่งเขาแบบนี้นะ เสาใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะก็เนี่ยจ้ะ ก็ทำแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เอา ซุ้ม มาตั้งอีก2หลังค่ะ แต่ทีนี้ว่าใครอยากจะถ้าใครพอจะช่วยได้ก็ช่วยนะคะ ค่ะสาวดำก็มีอะไรก็บอกท่าน นะคะ ก็กระท่อม คือเราสั่งพิเศษ ถ้าเขาทำธรรมดาขายทั่วไปก็ 5,500 นะคะ แต่สาวดำสั่ง ให้ยาว2 เมตร กว้าง2 เมตร แล้วก็หญ้าก็ไปสั่งให้เขาไพให้ที่ชัยภูมินะคะ ไพให้เอา ก็เอาไม้อะไรเขาเรียกไม้ที่ไม้หน้าสามเลยนะนะคะไผ่หรือไม้อะไรเนี่ยแหละสาวดำเรียกไม่ถูก นะคะ แต่เขาบอกว่า จะอยู่ได้ 3-5 ปีนะคะ ค่ะ สาวดำก็เลยมาบอก FC นะคะ ถ้าใครพอมีปัจจัยที่จะช่วย กันนะคะ พอให้สาวดำได้ไปเอาไอ้กระท่อมมาก็มันก็17,000นะคะ 17,000แล้วเราก็มาเทพื้นปูน แต่หลังนี้เอามายังไม่ได้เทพื้นปูนนะคะ ต้องเทพื้นปูนเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าเทพื้นปูนเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ได้เอากระท่อมนะตั้งบนพื้นปูนนะคะมอดจะได้ไม่กินปลวกจะได้ไม่กินกันท่านผู้ชมนะคะ ทั้งมอดทั้งปลวกค่ะ จะได้ไม่กินนะคะ ตอนนี้สาวดำเดินอยู่ในสวนธรรมค่ะ มะพร้าวก็โตแล้วนะคะ ค่ะ ในนี้ไม่ได้ตั้งนะคะ ก็คือจะตั้งโซนนู้น นะคะ ตั้งโซนนู้นค่ะ ตั้งโซนนู้นท่านผู้ชม นะคะ เป็น3หลังพอดีค่ะ ตั้งพอเราได้ ลืมตาอ้าปากได้แล้วเราก็ค่อย ไปทำศาลานะคะ ค่ะ ไปทำศาลาค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม นะคะ ใครพอมีปัจจัยจะส่งมาให้สาวดำได้ไปซื้อเอาไปเอากระท่อมที่สั่งเขาทำเนี่ยค่ะ ค่ะ เราดูเหมือนมันเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม หญ้าก็จะหนาค่ะ หนากว่าเดิมมากเลยค่ะ ให้ไปสั่งให้เขาไผ่หนาๆ แล้วก็เอาใช้ไม้อย่างดีที่ปลวกมอดมันไม่กินนะคะ อันนั้นก็ไปซื้อเข้ามา มันก็บางค่ะ บางๆแล้วก็ไม้เขาก็ใช้ไม้ อะไรไม่รู้โอ้ยได้ปีเดียว มอดกัด มอดกัดเสาตั้งแต่ข้างล่างยันถึงข้างบนแล้วมันขึ้นเร็วกับแป๊บเดียว ผุพังหมดเลยค่ะเป็นไอ้ขาวๆหล่นร่วงเต็มเลยแล้วก็ไอ้ตัวขาวๆอะไรนะปลวกหรือปลวกทั้งปลวกทั้งมอด หมดเลยค่ะ เนี่ยนะคะ จะให้ท่านอยู่คนละหลังนะคะแต่ทีนี้ว่าก็ยังไม่มีเลยค่ะหลังที่ท่านจะอยู่นะคะ ขอให้ FC คนไหนที่พอจะมีปัจจัยช่วยนะคะหลังหนึ่งก็17,000 กว่าที่นี่แต่เรามาเทพื้นไงค่ะอันนี้ยังไม่ได้เทนะคะไม่มีตังค์นะคะเนี่ยถ้าไม่เทก็เดี๋ยวมันก็จะกินอีกแล้วเอานี่มาลองนะคะ ก็ ค่อยๆทำไป FC คนไหนมีปัจจัยพอที่จะช่วยให้สาวดำได้ เอากระท่อมนะคะอีก2หลัง นะคะหลังนี้เอามาแล้วค่ะ หลังนี้เอามาแล้วนะคะ 17,500นะคะ แล้วทีนี้เราก็เหลือยังที่จะต้องเทปูนค่ะเขาบอกว่าให้เทปูนเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย เทพื้นปูนเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่กว้างๆแล้วก็ยกซุ้มนะวางบนพื้นปูน นะคะแล้วก็จะได้ไม่หมวกปวกมอดแล้วก็จะได้ไม่เจาะนะคะ เนี่ยสาวดำก็ พอแบบเองเพื่อท่านจะได้ วางข้าววางของแล้วก็ ไม้ไผ่ก็อย่างดีอย่างหนาค่ะ เนี่ยเอาไม้ไผ่ ลำใหญ่ๆแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ดูแน่นหนาดีนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ก็บอก FC ทุกท่านนะคะ นี่ก็คือ โอ้ยสาวดำก็ นะคะ ท่านบอกท่านก็จะอยู่ เข้าพรรษาที่นี่นะคะ ค่ะ คือหมู่คณะท่านที่เคยบวชตั้งแต่ เคยบวชเป็นสามเณรด้วยกันท่านบอกนะคะ แล้วก็ พอนั่นแล้วก็แยกไปคนละทิศละทางแต่ท่านก็อยู่บนเขาบ้างอะไรบ้างแล้วก็ท่านก็ เป็นคำสั่งของพ่อปู่นะคะที่ท่านจะ เอาหมู่คณะท่านคน รูปไหนมา อยู่ที่สวนธรรมนะคะท่านบอกอยู่ได้ไม่เกิน3รูปนะคะ เนี่ยนะคะแต่ว่าไม่มีที่ให้ท่านอยู่นะคะ เอาเป็นว่า คนไหนที่พอมีปัจจัยส่งก็ส่งมาให้ ส่งมาบัญชี กรุงไทย 422 060 8141 422 080 ขอโทษจาก 422 060 8141 422 060 8141 นะคะซื้อกระท่อม2หลังค่ะ นะคะ กระท่อม2หลังค่ะหลังละ 17,500 บาทเพราะเป็นกระท่อมที่เราสั่งเองออกแบบเองให้มันกว้างนะคะท่านจะได้วาง บาตรวางอะไรของท่านได้นะคะถ้าที่เขาทำขายมานอนได้ค่ะแต่ไม่มีวางที่วางของวางพระ ของท่านนะคะแล้วเขาก็ให้แค่อีกอันนึงนะคะแต่นี่แค่หลังนี้เขายังไม่ได้เอามาค่ะ นะคะ 17,500 เนี่ยคือมีแค่นั่ง ข้างหน้านะให้ตัวหนึ่งค่ะ ประมาณเขาบอกว่าประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยแหละค่ะกว้างเมตรหนึ่งแล้วก็ยาว2 เมตรนั่นแหละค่ะ 17,500 บาทมีแค่ด้วยนะคะแต่ตอนนี้อันนี้เราเอามายังไม่เขายังไม่ได้เอาแค่มานะคะแล้วเขาต้องมา เพราะว่าเขาจะต้องมา เทปูนนะคะเทปูนก็ต้องจ้างเขาอีกต่างหากนะคะเนี่ยค่ะเทเนี่ยค่ะ สาวดำก็ให้ เขาเอาหญ้าออกค่ะเอาหญ้าออกเอาอะไรออกทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้เทปูน ค่ะเทปูนเป็นสี่เหลี่ยม เพื่อที่จะได้ยกกระท่อมนี่วางบนพื้นปูนค่ะจะได้ไม่มีมอดมีอะไรแล้วช่างที่เขาเอามาให้เขาก็จะ มาเทให้แล้วก็มาฉีดมาตั้งให้แล้วก็จะมาฉีดยากันปลวกกันมอดนะคะเขาจะมาทำให้ที่นี่เลยค่ะที่สวนทำเลยค่ะสำหรับช่างนะคะช่างที่เขานี่แหละค่ะช่างที่เขาทำกระท่อมให้นี่แหละค่ะ ทำกระท่อมให้แล้วก็ทำ จะมาเทพื้นปูนให้เนี่ยค่ะตรงนี้เรายังไม่ได้เทพื้นปูนนะคะเขาเพิ่งเอามาส่งนะคะเพราะว่า เอามาส่งนะคะแล้วเทพื้นปูนแล้วก็แค่ตรงนี้แหละค่ะแค่ข้างหน้าเนี่ยค่ะที่สาวดำเอาไอ้ผ้าเขาไอ้เขียวเขียวปู เนี่ยค่ะ แค่เขาก็จะ ให้อีกตัวหนึ่งนะคะ 17,500 เนี่ย นะคะ แล้วซุ้มนี่ก็ใหญ่ก็หนาดีค่ะ เขาก็ นั่นแต่เราก็ต้อง ไปซื้อปูนอีกต่างหากนะ 17,500 นี่เฉพาะกระท่อม กับแค่อีกตัวหนึ่งนะคะกับเตียงนั่งอะค่ะเตียงนั่งอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ ยังขาดปัจจัยอยู่นะคะท่านไหนที่พอมีจะช่วยมาให้สาวดำได้ไปเอากระท่อมนะคะ ไปเอากระท่อมมาให้ พระสงฆ์หมู่คณะของพ่อปู่388อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือความจริงนะคะเนี่ยตอนนี้ก็ยกมาสาวดำก็ให้ จ้างเขามาถากหญ้าถากอะไรออก ถนน นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆท่าน โชคดีค่ะเราร่วมด้วยช่วยกันนะคะเนี่ยค่ะ สาวดำให้เขาถากหญ้าถากอะไร นั่นหมดแล้วนะคะท่านผู้ชม นะคะ ถากหญ้าเตียนริมเลยแล้วก็จะวางอีก2หลัง นะคะพอไอ้ข้างในนั้นต้องรื้อปลวกออกก่อนอะไรก่อนแล้วก็ตรงนั้นค่อยไปทำเป็นศาลาที่เราได้ไปกราบ ไปไหว้นะคะ ที่มี นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ ท่านไหนที่พอมีปัจจัยจะช่วยก็ได้โปรดช่วยสาวดำด้วยนะคะ ช่วยพระสงฆ์องค์เจ้าท่านได้มีที่อยู่ค่ะ อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ เอามาส่งแล้วอันนึงค่ะ นะคะ หลังคาสาวดำก็เป็นคนบอก ให้เขาเอาผ้าสแลมสีเขียวนะคะ มาทำ นะคะ มันจะได้ดู หนาค่ะ หนาแล้วก็แน่นดีค่ะ ช่างเขาก็ทำสวยอยู่ค่ะท่านผู้ชม เหลืออีก2หลังค่ะ ขาดปัจจัยไปเอานะคะ ท่านผู้ชม สาธุ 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 ขอทุกๆท่าน มีความสุขและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ท่านใดที่จะ ช่วยซื้อกระท่อมให้พ่อปู่อีก2รูปนะคะ ไม่ใช่พ่อปู่ให้หมู่คณะท่านนะคะ ที่จะมาอยู่ที่สวนธรรมแต่ไม่มีที่อยู่เพราะว่ากระท่อมมัน ผุพังลงมาหมดแล้วค่ะ นะคะ ก็ต้องหากระท่อมใหม่นะคะ เนี่ยค่ะที่สาวนำให้ท่านดูนะคะ สาธุ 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 ให้ส่งเงินมาที่ธนาคารกรุงไทย 4220608141 4220608141 ช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะคะ ซุ้ม สองยังเหลืออีก2หลังค่ะ สาธุจ้า